Hello everyone. My name is ใหญ่ฟรายนะคะ ฉันนะคะเพิ่งจบมาจากเมืองนอกมาค่ะ แล้ววันนี้ฉันจะมาทำงานเป็นหัวหน้าของพวกเธอค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีการ meeting กันค่ะ Understand?
หัวหน้าคะพูดภาษาไทยได้ไหมคะ
นี่เธอ ถ้าเธอไม่รู้ภาษาอังกฤษเนี่ยนะ ฉันแนะนำให้เธอเนี่ยไปเรียนเพิ่มมานะคะ เพราะว่ามันทำให้เธอเนี่ยดูการศึกษาต่ำมากอะค่ะ และอีกอย่างนึงนะคะ ถ้าจะให้ฉันเนี่ยนะพูดภาษาไทยอะ no ค่ะ เพราะว่ามันทำให้ฉันอะดูโรค่ะ
โลพูดภาษาไทยเนี่ยนะคะโลฉันว่าดูถูกวัฒนธรรมประเทศตัวเองเนี่ยโลกว่านะคะเป็นคนไทยแต่กระแดะอุ้ยไม่ใช่สิคะเป็นคนไทยแต่พูดแต่ภาษาอังกฤษคุยโอ้อวดคิดว่าตัวเองเป็นคนต่างชาติเหรอคะ
นี่เธอ แต่ก็เอาเถอะนะ มารยาทของเธอเนี่ยมันแตกต่างจากคนเมืองนอกที่ฉันอยู่มาเลยอะจ๊ะ
เฮ้ยถ้าคุณคิดว่ามารยาทในประเทศนี้เนี่ยมันต่ำก็อย่ากลับมาทำงานสิคะเฮ้ยมารยาททางสังคมไม่มีบุพการีไม่ได้สั่งสอนเสแสร้งทำเป็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนต่างชาติจบนอกดูถูกบ้านเกิดตัวเองแบบเนี้ยไม่ดีนะคะ
แกเป็นใคร กล้าได้ยังไงมาว่าฉัน ฉันเป็นหัวหน้าแกนะ
ฟังให้ดีนะคะฉันชื่อแอน
ชื่อแอน ฟังให้ดีนะคะ ฉันไล่แกออก
เกิดอะไรขึ้น
สวัสดีค่ะบอส ฉันชื่อว่าใหญ่ฝ้ายนะคะ เพิ่งจบจากเมืองนอกมาค่ะ เมื่อกี้ที่บอสเห็นนะคะ ฉันกำลังสอนภาษาอังกฤษให้กับพนักงานค่ะ เพื่อให้บริษัทของเราเนี่ยนะคะ ยกระดับเป็นสากลขึ้นมาค่ะ แต่ดูเหมือนว่าพวกเธอเนี่ยจะไม่เข้าใจเอาซะเลยค่ะบอส
เป็นสากลแล้วจำเป็นพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอ ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิด และอีกอย่างคนในออฟฟิศเป็นคนไทยซะส่วนใหญ่ ไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษได้
โอเคค่ะบอส
ไปกินข้าวกลางวันดีกว่าหิวละอ๋อว่าแต่อาหารกลางวันภาษาอังกฤษคำว่าอะไรนะ lunch
อี บ้าเลย
อุ๊ย แอน ส้มตำน่ากินจัง
กินด้วยกันไหม
โอ๊ยเหม็นอะไรอ่ะ เหม็นส้มตำคนไทยเขากินอาหารแบบนี้กันเหรอ
แล้วเธอกินอะไรดูหน่อยสิ
ให้ดูแล้วก็อย่าอิจฉาแล้วกันนะจ๊ะ นี่จ้าเป็นเพราะว่าฉันนี่นะคะ อยู่ต่างประเทศมานานนะคะ อาหารที่คนที่โน่นกินนะ ก็จะเป็นพวกอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อย่างเช่นโปรตีน
ขนมปังแห้งๆเนยแล้วก็ไข่ต้มเนี่ยนะระวังกินไปสักพักเนี่ยเราจะ <coughs> ติดคอนะจ๊ะ
คอยดูละกันนะคะ ว่าคนต่างชาติเนี่ยเขาอิสกันยังไงอะค่ะ
น้ำเนี้ยผลิตในประเทศไทยนะ เธอกินไม่ได้หรอก คนต่างชาตินี่เขาว่าแปลกเนาะ เอาข้าวมากินแต่ว่าไม่ยอมเอาน้ำมากิน ตลกจัง
เดี๋ยวจะมีลูกค้ารายใหญ่มาจากต่างประเทศ มาคุยเรื่องโปรเจกต์ ยายฝ้ายเธอเป็นคนดูแลนะ
บอสคะฝ้ายว่างานนี้นะคะ เราควรที่จะให้แอนเขาดูแลนะคะ อุ๊ย ฝ้ายลืมไปเลยค่ะบอส ว่าแอนเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาคงไม่กล้ารับหรอกใช่ไหมคะแอน
ใครว่าฉันไม่กล้า
ฉันจะรอดูให้แกทำขายขี้หน้ากับลูกค้า <laughs> คราวนี้นะ ฉันมีเรื่องจะต้องไล่แกออกแน่ พูดอังกฤษไม่ได้เนี่ยนะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำยังไง
คอยดูก็แล้วกัน ภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่เป็นไร ใช้ความสามารถของฉันก็พอ
ฮัลโหล
How are you?
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเด้อจ้า
นี่แอนเธอพูดอย่างนี้กับลูกค้าอย่างเงี้ย ลูกค้าจะฟังเธอออกได้ยังไงล่ะ
คนอีสานตัวนี่
มืออีสานได้อีลี่บอ
แมน ว่าถึงอีสานคิดฮอดตำบักหุ่งหลายหลาย
เขากับมักคือกัน
แอนหยุดได้แล้วนะ ของฝากที่เตรียมมาให้ลูกค้าอยู่ไหน
ของฝากเล็กๆหน่อยๆเด้ออาย
แอนเธอเตรียมของอย่างนี้ให้ลูกค้าได้ไง ลูกค้าจะชอบได้ยังไงล่ะ ชิมิหา
อุ้ยข่อยนี่มักหลายหลายขอบใจหลาย ๆ เด้อ
ว่าเป็นอย่างจ้า ฮัลโหล ว่าไงนะ <laughs> ฉันเรียกรถไว้ เขาบอกว่า cancel ฝีมือเธอใช่ไหม
ก็ไม่รู้สินะ เธอช่วยดูเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไป meeting ไม่ทัน
อืมได้ ฮัลโหล เอารถฉันมา
โอ้ มอเตอร์ไซค์
แอน are you crazy เธอจะให้ลูกค้านั่งแบบนี้ไปอย่างนั้นเหรอ
อยากล่องบอก
ลอง
นี่มาแม่
โอ๊ยไม่นะโอ๊ย
มาเร็ว
รอฉันด้วยไอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ๊ย ไปเล
ถึงแล้ว
นี่มาอะไรกันเนี่ย
บอสค่ะก็แอนสิค่ะไม่ยอมเตรียมรถไว้รองรับลูกค้าเลยค่ะบอสแถมยังให้ลูกค้าเนี่ยนะคะแว้นมอเตอร์ไซค์มาอีกค่ะแบบนี้ฉันว่าลูกค้าจะต้องโมโหนะนะคะบอสใช่ไหมคะ
รถคันนี้นี่มัน สุดยอดไปเลย Amazing Thailand <laughs> ตั้งแต่ผมขับรถมานะไม่มีรถคันไหนสนุกเท่าคันนี้มาก่อนงั้นเดี๋ยวคุณเนี่ยช่วยถ่ายรูปให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะไปอวดเพื่อนๆผม
จัดไปเลยค่ะ เอายัง one two three
โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไปเซ็นสัญญากันเลย
จัดไป
แอน รอบเนี้ยถือว่าแกโชคดีไปนะแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
ฉันว่าเธอต่างหากที่กำลังจะโดนไล่ออก
ฉันนี่นะจะโดนไล่ออกใครจะไล่ฉันออกฉันเป็นหัวหน้าแกนะแกปัญญาอ่อนหรือเปล่าอ่ะ
เธอปลอมแปลงวุฒิการศึกษามาเธอไม่เคยไปเรียนต่างประเทศด้วยซ้ำเลิกแอ๊บเสียงแบบนี้ได้แล้ว
นี่แกกล้าตรวจสอบฉันเหรอ
เธอต่างหากที่เปิดเผยตัวตนของตัวเองคนที่เขาไปเรียนเมืองนอกมาเนี่ยนะกลับมาเนี่ยมีแต่คนที่คิดถึงอาหารไทยทั้งนั้นมีแต่เธอที่ยังกินอาหารต่างชาติอยู่
แล้วไง แกรู้แล้วทำไม แกมีหลักฐานงั้นเหรอ
นี่ไงล่ะหลักฐาน ฉันไปค้นเจอที่โต๊ะทำงานของเธอมาคุณฝ้าย
ไปเรียนต่างประเทศมาสองปีแต่ว่าย้ายโรงเรียนไปยี่สิบกว่าที่ ที่รักคะนี่คุณหาพนักงานใหม่มาทำงานไงคะเนี่ย
ที่รัก
ใช่สามีฉันเองฉันว่าตอนนี้เธอรีบคิดหาวิธีช่วยตัวเองดีกว่านะเพราะว่าปลอมแปลงเอกสารวุฒิการศึกษาเนี่ยมันผิดกฎหมาย
คุณแอนคะ คุณภรรยาบอสที่ฉันทำไปทั้งหมดอ่ะเป็นเพราะฉันรู้เท่าไม่ถึงการยกโทษให้ฉันด้วยนะคะ
ได้งั้นฉันขอลงโทษเธอเล็กๆน้อยๆก็แล้วกัน
ได้ค่ะ
พลอยเข้ามา กินส้มตำสักปีหนึ่ง เป็นไง
Oh my god <laughs>